โยโลทุกคนก็ผมกายคุงกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft Let's Play กันอีกแล้วนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ จะมาไปว่าจะไปตัดไม้กัน นะครับ ก็ ผมอยู่บนม้าแหละแต่ตัวบนม้าก็ โอเคมาผมก็ได้ไปทำการเตรียมที่เอาไว้แล้วนะฮะก็ ก็ไปจองที่เอาไว้แล้วนะฮะโอเคมา ขึ้นไปก่อน อึ๊บโอเค โอเค ไม่จองที่เอาไว้แล้วมา ขี่ม้าไปเร็วกว่านะฮะ นี่เลย นี่ครับผมก็ทำการ มานี่ไว้นอกรอบแล้วนะฮะมา ทำการล่ามล่ามม้าไว้ตรงนี้ก่อนโอเคมา โอเคนะฮะผมก็ได้ทำการ enchant Diamond Axe แล้วโอ้ย ก็เสียเลเวลไปเยอะครับเดี๋ยวผมเหลือยี่สิบสามเลเวลเอง มาผมก็ ผม ผมตัดไม้แล้วว่าทำอะไรเพราะว่า เฮ้ยเดี๋ยวน้ำ silk touch เปล่า ผมว่าแล้ว silk touch สวย ผมจะเอาไปทำไอ้นี่ไง เอออะไรนะ เออ อะไร hopper ครับเราทำ chest แล้วก็ครับคำ hopper นะฮะ เพราะว่า เนื่องจากว่า เออ เพราะว่า เพราะว่า โอเคพอ เนื่องจากว่านะไอฟาร์มเหล็กนะฮะเหล็กมันมันโคตรจะเยอะเลย เออเหล็กก็โคตรจะเยอะก็เลยต้องมาตัดไม้แล้วไม่ไหวละ ใช้แบบเนี้ยเออคุ้ม แบบ efficiency สี่อ่ะโอ้โหจังหวะกว่าผมจะ enchant ได้อ่ะ มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะก็ผมจะได้ efficiency สี่อ่ะ มันก็ลำบากกันนะ โคตรลำบากจริงๆ จริงๆนะวะเพราะว่าโคตรลำบาก โอเคเว้ยติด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 ใจเย็นใจเย็น what the fuck โอเค มามาขุดแบบรัวๆนะฮะอุ้ย เดี๋ยว ผมไม่ต้องการ oak leaf ไม่เอาไม่ต้องการ หมดแล้วเหรอ what the fuck โอเค โอเคเดี๋ยวผมว่าทำการ ปัก sapling ไว้โอเคโอ เคปัก sapling ไว้ก่อน โอ้ย เออเอางี้ เดี๋ยวผม มานี่ผมว่าแบบอย่างเยอะเลย มันต้องใช้อย่างเยอะผมว่าตรงว่าต้องใช้อย่างเยอะ มันก็ไม่ใช่น้อยๆนะมันก็ไม่ใช่น้อยๆก่อนที่เรารู้กันอยู่อะ มา โอ้หมาผมว่ามันเอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวหมามันสปออะไรแถวนี้ ไม่ได้ครับ อย่างนี้เราต้องลากกลับไปบ้านนะครับ อ๋อมาถึงม้าครับ ผมมีตอนนี้ผมมีม้าประมาณ สี่ตัวแล้วนะฮะ ผสมพันธุ์ไปผสมพันธุ์นอกรอบนะครับ แล้วก็เจอมัน spawn อยู่ข้างบ้านผมแท้ๆ spawn ข้างบ้านผมมันตัวหนึ่งตัว จับผสมพันธุ์เลย จับผสมพันธุ์เลยบัดไส้โห เราจะเราเราไม่ควรเก็บไว้นะฮะ จับผสมพันธุ์ซะเลย โอ้ย อันนี้มันต้นยักษ์ มันทำเราเสียเวลานะฮะ ไอ้ต้นยักษ์เนี่ย โอ้ย เออ ไอ้ต้นยักษ์มันก็ มันก็ไม่ไม่เล็กๆเนาะ มันก็ไม่ใช่เล็ก โอเค มัน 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 มันจะมี เฮ้ย ก็มันอยู่ไหนวะ เอ๊ะ มันมีไม้ไหมเนี่ย จะได้ลงอะ ไม่มีอะปะ ลง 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 โอเค โอ้ย ก็ผมจะ enchant ได้ efficiency สี่เนี่ย ผมต้องลงทุน เอ้ย เดี๋ยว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  ไอ้ม้านี่ทำไมเหมือนม้าผมเลยวะ ไอ้ที่ผสมพันธุ์อะ โอ้ เฮ้ยอย่ามาสนใจมาก โอเค โอ้ย มันก็ มันก็ใช้เวลานานนะคะ ในการตัดไม้เนี่ย เออ มาสี่ห้าทีเอง มันก็เสร็จแล้ว โอ้ โอ้ วันนี้นะ เราทำ ตอนนี้เพียงพอแล้วนะคะ ที่ทำการ ที่ทำการคราฟ craft hopper แล้วก็เพียงพอแล้ว ท่านผู้ชม ผมไม่ได้ craft hopper อย่างเดียวนะฮะ ผม craft chest ด้วย โอ้โห เพราะว่าทำไมครับ เอาไว้บรรจุครับ บรรจุไอ้เหล็กอะฮะ โอ้ ซึ่งผมจะต้องทำแบบ ทำใต้ดินอะ เอา เนี่ยแหละปัญหา โอ้ โคตรปัญหาเลย โอ้ ขอไอ้นี่หูฟังแบบ โอเค โอ้ แม่งโคตรลำบากเลย What the fuck โอ้ คือแบบ เอ้ย อือหือ โอ๊กลีผมก็รำคาญเนาะ โคตรรำคาญเลย อะไรเนี่ย อันนี้ต้น ต้นไม้ ต้นไม้ต้นใหญ่เราจะ ต้นไม้ต้นใหญ่จะไม่ยุ่งกับมัน นะครับ เดี๋ยวผมก็ปึ๊บปึ๊บ เออ นี่กี่ทุ่มแล้วอ่ะ สามทุ่ม โอ้โห ผมนั่งแขนนี่ตอนสามทุ่มแล้วเนี่ย บอกตรง ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลย ผมก็มา มา cast cast รอกลับบ้านนะฮะ แล้วผมป่านนี้ผมยังได้ยังไม่ได้กลับบ้านเลย โอ้โห มัน มัน มันคืออะไร โอเค ผมตัดไม้ก่อน มา ไปมาแล้วก็เพียงพอนะ ที่ทำ hopper นะ ก็ เดี๋ยวผมก็ค่อยมาตัดรอบๆก็ได้ เออ แล้วก็ภารกิจผมมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะ แม่งบอกตรงภารกิจแม่งมาบานเลย มันไม่ใช่ มันไม่ มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะ ไอ้ทำภารกิจนี่มันอย่างเยอะอะ โอ้โห โอเค แบบ โอเค โคตรเยอะไอ้ภารกิจ โอเค มา โอ้ what the fuck say โอเค มา ว้าย sapling มันเยอะไปนะ โอ้ sap sapling โคตรเยอะเลย นี่ของปลูกก่อน โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมตัดมาแถวนี้เดี๋ยวผมจบคลิปละ เออ เห็นไหม โอเค โอ้ย กว่าจะเสร็จ เดี๋ยวผมค่อยมาตัดนอกรอบก็ได้ เดี๋ยว ค่อยนอกรอบผมค่อยมาตัด เอแล้วไอ้หมาแถวนี้นี่ทำไมมันมา spawn ใกล้บ้านเลย มัน what the fuck จริงๆ โอเค มา งั้นสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอ งานอำลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ